มีเขาถามมาค่ะอาจารย์อยากทราบว่าบทสวดนะโมเมมาจากไหนคะแล้วต้องสวดตอนไหนบ้างถึงจะดี
จริงๆแล้วเนี่ย การบทสวดทั้งหลายเนี่ยมีประยุกต์ขึ้นมาเนี่ยไม่ใช่ว่ามันเป็นการรจนาของครูบาอาจารย์ที่สืบทอดต่อจากกัน นะครับ
ค่ะค่ะ
นะต้นสายปลายทางเนี่ยถ้าจะให้บอกว่าของหลวงพ่อองค์ไหนตอบไม่ได้ครับผมเพราะว่าเป็นการสืบทอดเขาเรียกว่ารจนามาเป็นร้อยแก้วร้อยกองจนมาถึงทุกวันนี้
อือฮึ
นะครับแต่อิทธิคุณเนี่ยคือการขอพรเทวดาและโน้มน้าวใจโน้มน้าวจิตใจเชื่อมบุญไปยังเทวดาว่าเราเป็นคนดีเราปรารถนาสิ่งที่ดีขอบารมีขอมาพึ่งพาเทวดาให้ลงมาช่วยและอนุโมทนาบุญในกิจกรรมบุญของข้าพเจ้าทุกกิจกรรมบุญไม่ว่าอดีตปัจจุบันอนาคตมันเป็นการเชื่อมบุญ
อ๋อ อ๋อ
คาถาบทนี้ศักดิ์สิทธิ์มากครับนะ
อ๋อสวดตอนไหนดีที่สุดนะคะอาจารย์ก่อนนอนหรือว่า
ก็ถ้าเป็นหลังสวดมนต์เสร็จแล้ว
หลังสวดมนต์เสร็จแล้ว
นะครับหรือ ขับรถไปเนาะจะไปหาลูกค้าจะไปทำงานนะโมเมสัพพะเทวานังสมาโซอเวโลมหาการุณิโกเนี่ยตัวนี้เราจะสื่อกับเบื้องบนได้อย่างชัดเจนตรงที่เราน้อมจิตน้อมใจโดยรจนาผ่านคาถาที่ครูบาอาจารย์เขาเรียบเรียงมาให้เรียบร้อยแล้ว
อ๋อ อ๋อ
นะครับ